พระคุณเจ้านั้นได้ ทำการฉลองนะครับ ห้าสิบ ปีและ สี่สิบ ปีของการเป็นคาร์ดินัลนั้น เป็นความรู้สึกลึกๆที่ออกมาจากใจที่ ลูกๆทุกคนเนี่ยอยากจะทำเพื่อพ่อของเราจริงๆ เพราะว่าพ่อเป็นแบบอย่างที่ดีกับพวกเรา และเราสำนึกถึงสิ่งที่คุณพ่อได้ทำให้กับเราจริงๆ เราจึงพยายามที่จะทำตรงเนี้ยเพื่อแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณที่พ่อมีต่อลูกจริงๆครับ
เชื่อว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันและก็รู้สึกคล้ายๆกันก็คือ มีความภูมิใจและก็ดีใจที่เรามีพระคุณเจ้ามีชัยเป็นนายชุมพบาลของเรานะครับเป็นผู้นำที่เราทุกคนรู้สึกว่า ไม่ได้เป็นแค่ผู้นำทั่วๆไปแต่ว่าเป็นเหมือนพ่อเป็นเหมือนบิดาที่ใจดีคอยปกป้องดูแลลูกๆเราอย่างดีมาตลอดเวลาที่ท่านเป็นประมุขของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์นักบวชและฆราวาส ผมเชื่อว่าถ้าไปถามก็จะรู้สึกเช่นเดียวกันโดยส่วนตัวแล้วผมก็ดีใจเพราะว่า ได้บวชโดยพระคุณเจ้ามีชัยเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้ร่วมงานในการเป็นพระสงฆ์เมื่อตอนบวชใหม่ๆแล้วก็ได้เห็น ท่าทีความคิดการปฏิบัติ ความรู้สึกต่างๆที่ สัมผัสได้ว่าพระคุณเจ้าเป็นห่วงแล้วก็รักพวกเราทุกคนเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงนะครับก็โอกาสนี้ขอร่วมชื่นชมยินดีและขอพระเป็นเจ้าได้อวยพรพระคุณเจ้าให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพื่อจะได้อยู่เป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราตลอดไปนะครับ
โอกาส ห้าสิบ ปี สมณศักดิ์พระอัครสังฆราชแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพของพระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชู นับเป็นช่วงเวลาอันสำคัญยิ่งสำหรับพระคุณเจ้า ในศาสนาบริกรสงฆ์สูงสุดของพระคริสตเจ้า อันมีคุณค่ายิ่งสำหรับพวกเรา ด้วยสำนึกในพระคุณมากล้นของพระคุณเจ้า ดังนั้นก่อนอื่นในฐานะตัวแทนของบุคคลผู้รับการอภิบาลจากพระคุณเจ้า ผู้เป็นนายชุมพบาลของพวกเราทุกคน พูดได้ว่าพระสงฆ์ส่วนใหญ่ที่อยู่ณที่นี้ ได้รับการบวชมาจากพระคุณเจ้า นักบวชทั้งหลายในพิธีถวายตัวของพวกเขาก็เช่นเดียวกัน ขอบพระคุณพระคุณเจ้าพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยที่ได้ก้าวเดินติดตามเส้นทางของพระเจ้าเคียงคู่ชีวิตของพวกเราทุกคน และได้ช่วยประคับประคองให้พวกเราทุกคน ซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้ แม้ตลอดเวลาช่วงอายุในฐานะพระอัครสังฆราชกิตติคุณของพระคุณเจ้า ประจักษ์พยานชีวิตความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ต่อพระศาสนาจักร และด้วยความจริงใจ รวมทั้งการปฏิบัติต่อพวกเราทุกคนอย่างคงเส้นคงวามั่นคงมาโดยตลอด
ได้คำพูดสองคำคือขอบพระคุณด้วยพระคุณต่างๆที่ท่านมอบให้ ขอบคุณขอบใจในน้ำใจอันดีของดวงใจของท่านทุกๆคน เราจะจำสิ่งเหล่านี้ไว้ในหัวใจของเราตลอดไป จึงขอกล่าวว่า อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟ้าฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ได้เห็นได้ยินคำพูดเขาพูดว่าอย่างนี้นะ เราขออ้างคำพูดพระเยซูคริสต์เจ้าว่า ถ้าไม่มีพระเยซูพวกเราทำอะไรไม่ได้ ผมก็อยากจะกล่าวว่า ถ้าไม่มีบรรดาพระสังฆราช ไม่มีบรรดาพระสงฆ์ไม่มีนักบวชชายหญิง ไม่มีฆราวาสไม่มีพี่น้องสัตบุรุษ สังฆมณฑลและพระศาสนาจักรก็เดินไปไม่ได้ จึงพูดว่า ไม่มีพวกท่าน ก็ไม่มีมีชัย เราจึงบอกว่า เราจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดวันนี้พรุ่งนี้และตลอดไปและขอพระพรของพระเป็นเจ้า ได้โปรดประทานอยู่กับเรา อยู่กับครอบครัวของเรา อยู่กับพระศาสนาจักรของเราตลอดไปขอบคุณ
ถ้าพูดถึงพระคุณเจ้ามีชัยนะครับ ผมชอบอะไรในตัวท่าน ชอบความที่ว่าพระคุณเจ้าเป็นบิดาที่รักยิ่งนะครับ พระคุณเจ้าเป็นบิดาที่รักยิ่งอย่างไร พระคุณเจ้าจะมีความรู้สึกว่าทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ โดยเฉพาะพระคุณเจ้ารักเณร รักพระสงฆ์ รักนักบวช แล้วก็รักคริสตชนทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะไหนก็แล้วแต่ไปหาพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าจะให้คำชี้แนะนะครับ ผมก็เคยเข้าไปหาพระคุณเจ้าโดยส่วนตัวกับน้องชาย ทุกครั้งที่เข้าไปพระคุณเจ้าก็จะจูงมือแล้วก็กอดมือแล้วก็อะไรบ้าง ผมก็เก็บภาพถ่ายต่างๆเหล่านั้นเอาไว้ นี่คือความประทับใจที่เราได้รับจากพระคุณเจ้าเสมอมานะครับ ก็มีการให้ ช่างวาดภาพเป็นพิเศษนะครับ ที่ผมถ่ายรูปพระคุณเจ้าโดยกอดมือท่านไว้ แล้วก็ให้พระคุณเจ้าเซ็นในงานคริสต์มาสซึ่งเป็นตรงกับวันเกิดของผมในโรงเรียนนะครับ พระคุณเจ้าก็บอกว่าแหมหางานที่ดีที่สุดเลยนะครับ ตรงวันดี Happy Birthday นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจมากๆครับ
ก็ผ่านมา ห้าสิบ ปีผมก็ตั้งแต่จำความได้ เห็นพระคุณเจ้านะครับเป็นพระสังฆราชเริ่มจากการเป็นพระสังฆราชของสังฆมณฑลกรุงเทพก่อนนะหลังจากนั้นก็ได้รับแต่งตั้งเป็นพระคาร์ดินัลครับก็เห็นพระคุณเจ้าได้ไป ทำมิซาตามวัดเป็นประธานตามวัดต่างๆทุกเขตในสังฆมณฑลผมว่าทุกวัด ต้องทุกวัดนะครับที่พระคุณเจ้าได้ย่ำเท้าเข้าไปเหยียบเข้าไปเพื่อที่จะไปหาสัตบุรุษไปหาลูกแกะของพระคุณเจ้าที่พระเจ้าอภิบาลอยู่ลูกแกะทุกทุกตัวรู้จักพระคุณเจ้าผู้นำคนนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าเป็นที่รักของทุกคนและตัวของผมเองด้วยนะครับผมก็ได้ทำงานสื่อมวลชนก็ได้มีโอกาสได้พบพระคุณเจ้าได้บ่อยบ่อยขึ้นพระคุณเจ้าก็จะเรียกผมว่าไอ้ผอมแต่ตอนนี้ไม่ผอมนะฮะพระเจ้าจะเรียกเรียกว่าไอ้ผอมเป็นไงมาทำอะไรมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็จะเจอกับพระเจ้าเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่มี อัธยาศัยดีแล้วก็มีบุญญาบารมีที่สูงครับอยู่ใกล้ๆแล้วขนลุกนะฮะจะขนลุกเลยท่านน่ารักครับ
สำหรับความทรงจำของพระคุณเจ้ามีชัยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการที่พวกเราได้ผ่านจากวัยเด็กเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่ในวิญญาณคือในเรื่องของการได้รับการโปรดศีลกำลังจากท่านพระสังฆราชจะมา เรียก นักบุญองค์อุปถัมภ์ของเราแล้วก็ เจิมน้ำมันที่หน้าผากของพวกเราทุกคนนะคะ เรื่องที่สองที่ประทับใจเนี่ยเป็นเรื่องของ พระคัมภีร์ที่มีทุกบ้าน เราเพิ่งมีพระคัมภีร์คาทอลิกฉบับสมบูรณ์ในช่วงภาคพันธสัญญาใหม่เมื่อประมาณสัก สิบกว่าปียี่สิบปีนี้ที่เราได้รับแจกไป เราเดินถือกลับบ้านด้วยความภูมิใจว่า บ้านเรามีพระคัมภีร์แล้วนะเป็นพระคัมภีร์ที่ เอ่อ เป็นของเราคาทอลิกเองนะคะ เรื่องที่สามที่ดีใจเนี่ยเราได้ยินได้ฟังสิ่งที่ท่านสอนสิ่งที่ท่านพูดเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของความวางใจในพระค่ะ พระคุณเจ้าบอกว่าจะกลัวอะไร ทุกอย่างพระเป็นเจ้าจัดสรรไว้แล้วแต่ท่านสอนให้เราใช้เงินตะลันอย่างมีค่าค่ะทุกคนได้รับเงินตะลันได้รับพระพรท่านสอนให้เราใช้พระพรนั้นเพื่อเราจะได้นำกลับไปสู่บ้านแท้ของเราในสวรรค์
พระคุณเจ้าเป็นเสมือนผู้ให้ เป็นเสมือนพ่อนะครับ ตั้งแต่ได้ร่วมงานกับพระคุณเจ้าเมื่อพระคุณเจ้ามาอยู่ที่บ้านเนม แล้วก็งานต่างๆที่พระคุณเจ้าได้มาร่วมประชุม ปรึกษาหารือนะครับเราก็จะได้รับ สิ่งดีๆที่พระคุณเจ้าได้ให้ไว้นะครับเรายังคงนึกถึง พระคุณอันมี มากมายนะครับ ในตัวพระคุณเจ้าอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงระลึกถึงท่านอยู่ ถ้าไม่มีท่าน วันนี้ ก็ ไม่รู้ จะเป็นอย่างไรนะครับท่านยังคงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของชาววัดบุญเปโตร เสมอมาครับ